สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบช่อง nonny.com แล้วนะคะ วันนี้เห็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมเราจะมาทำ Squishy collection กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพิเศษนะคะ ไม่ใช่ของเราค่ะ แต่เป็นของพ่อนั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิว Squishy collection ของพ่อเรานะคะ ก็มีทั้งของไม่แท้แล้วก็ของแท้นะคะ ที่พ่อเราได้มาจาก เอฟ ซี แล้วก็ของที่พ่อเราซื้อเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดอะแต่ว่าพยายามหามาได้เนาะชิ้นแรกก็จะเป็นนี่เลยเป็นเอ่อโดนัทราดซอสนะคะคือพ่อเราเอามาใส่แพ็กเกจป๊อปคอร์นซึ่งแพ็กเกจป๊อปคอร์นได้มาจากการกินป๊อปคอร์นนะคะ แล้วพ่อก็เก็บแพ็กเกจมาก็เอามาใส่สกุชชี่ตลกไหม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่แฟนคลับให้มาเนาะ เป็น I love sushi นะคะ ของ Sanchi Eland ตัวนี้ก็ถือว่าเก่าอยู่นะ เพราะว่าไม่ค่อยมีขายแล้ว เป็นเพนกวินนะคะของเอ่อ Squishy Toys นะคะ นี่นะ คือพ่อได้มาพ่อก็ตั้งโชว์ไม่ค่อยได้บีบหรอก เพราะฉะนั้นส่งมาให้เราเป็นประโยชน์มากกว่า <laughs> ไม่ใช่แหละซันชีอีแลนด์นะคะ ส่วนใหญ่ได้มาจากแฟนคลับหมดเลยพวกเนี้ย <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นฟันสีกาแล็กซี่นะคะ น่ารัก บางชิ้นก็มีความอิดพ่อเหมือนกัน แฟนคลับที่ส่งให้เราจะส่งให้พ่อ สตรอเบอรี่เค้กนะคะ ดูสิ เป็นไซส์จัมโบ้ตัวนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันอะ นี่ไม่ค่อยเห็นร้านไหนขายเลย ใหญ่มากเป็นปังปอลีละคุมะนะคะ ตัวนี้คือเราเป็นคนสั่งมาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งแบบมันเหมือนแบบมันผิดพลาดมีตำหนิโรงงานค่ะ ก็เลยแจ้งไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออ เดี๋ยวคืนเงินให้แล้วก็เอาสินค้าไปเลย ตัวนี้พ่อเราก็เลยบอกว่า เนี่ยพ่ออุตส่าห์จัดการให้ เพราะฉะนั้นพ่อต้องได้ งั้นก็ นี่เลยจะเป็นเรื่อยๆนะคะ จะเป็นเม่นนะ ของเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ได้จากแฟนคลับอีกแล้ว มีใครต่อไปก็จะเป็นโทสนะคะ อันนี้เขาส่งมาให้รีวิวเนาะ ค่ะก็จะเป็นนี่เลยจะเป็นโมนิโมนินะคะ ก็บางอย่างก็เหลือแต่กล่องบ้างสกุชี่ก็หลุดออกมาบ้าง นี่เพราะว่าเราชอบมาแอบเล่น <laughs> นี่จะมีเป็นกระต่ายนะคะ อันนี้พ่อก็ได้มารีวิวเหมือนกัน มีเยอะแยะเลยอ่ะพ่ออ่ะ เหลือแต่กล่องบ้างอะไรบ้าง <laughs> มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นทักซิโดแซมนะคะ ใช่ปะพูดถูกปะเคยมีคนบอกอะแต่ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน เคโรโร เป็นกบ คือพ่อเราอะถามว่าพ่อเล่นสกุชชี่ด้วยหรอ คือพ่ออะชอบซื้อมาเก็บ เก็บนะ เก็บตั้งโชว์อะประมาณนั้นนะคะ คือไม่ได้บีบไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ห้ามคนอื่นบีบ ซื้อมาเพื่อ แล้วก็เลยแบบ เออ ไม่สะใจเอามาบีบซะเลย <laughs> นี่ ตัวนี้เรามีได้มาจากญี่ปุ่นนะคะ พ่อก็มีนะจ๊ะ ชอบอะบางชิ้นเราก็ยังไม่มีเลยนี่ คือพ่อมีครบทุกลาย โอ้ my god นี่แบบนี้นะคะ แต่คือพ่อเราไม่มีสองชิ้นนี้ เพราะว่าตัวนี้พ่อเราซื้อมาจากซาริโอนะคะ ซึ่งที่ซาริโอมีลายมากสุดก็ตามนี้เลย ได้มากอยากได้ที่สุดเลยอะพ่อไม่ยอมให้ นะคะ ลายแลบลิ้นนะ เมื่อกี้เห็นทำไมเยอะๆใช่ไหมคือพ่อเราเก็บซ้ำฮะเก็บไว้ขายต่อไงเก็บไว้เก็งกำไรขายต่อใครไม่ใช่อะไรขายต่อเรานี่แหละอันนี้ก็ลายแลบลิ้นดู เหมือนกันด้วยซื้อมาซ้ำนะจ๊ะตั้งใจด้วยนี่อีกชิ้นหนึ่งพ่อเหมาหมดร้านมา หมีนะคะ หน้ายิ้มนะคะ ส่วนใหญ่เราก็ซื้อต่อพ่อไปหมดแล้วแหละจริงๆมีเยอะกว่านี้ด้วยก็เป็นหน้าเขินอีกชิ้นนะคะซื้อซ้ำมาด้วย โอเคต่อไป เป็นอันนี้ซาลาเปานะคะ เป็นซาลาเปาของกูเดตามะนะนี่อันนี้ เอฟ ซี มาส่งมาให้นะคะ โอเค เรามาดูอย่างต่อไปกันยังไม่หมดนะจ๊ะนี่นี่นี่ ถุงซาริโอเพิ่งไปช็อปมาเมื่อวานเลยจ้าสกุชชี่ใหม่นะคะเพิ่งไปช็อปมาเมื่อวานจากซาริโอเลย ชึบมาดูกันนะ <laughs> ใช่ My Melody Mochi นะคะเป็นแบบนี้นะ ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้เราก็ขายอยู่นะคะราคาชิ้นละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะขายราคาเท่าทุนเลยป้ายก็จะแปะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ตัวนี้ของพ่อนะพ่อซื้อมาเก็บแต่เราก็ขายนะใครสนใจลายไหนก็ทักแชทมาได้ <laughs> ต่อไปจะเป็นชินนามอน เป็นชินนามอนในถ้วยไอติมนะคะสกุชชี่ใหม่นะจ๊ะบางร้านยังไม่มีขายเลยแต่พ่อมีแล้วอันนาทันสมัยไหม ต่อไป ดังโงอันนี้อันนี้เราก็มีนะคะเราซื้อไว้ชิ้นหนึ่งส่วนพ่อเก็บทั้งเซต เป็นดังโงปอมปอมปลินนะคะ แต่มันก็ไม่ค่อย slow เท่าไหร่แต่ก็น่ารักนิ่มๆแข็งๆต่อไปลายสุดท้ายแล้วก็จะเป็น Hello Kitty พูดถึงซาริโอต้องนึกถึงคิตตี้เนาะ อุ้ยอันนี้ก็จะแบบเด้งๆหน่อย ก็หมดไปแล้วสำหรับ Squishy Collection ของพ่อเยอะแค่ไหนถามใจเธอดูถามดูอุ้ยหล่น ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวจะมาส่อง Squishy พ่อใหม่นะ